สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องพวกไปสู้กุสุคนพบ กันอีกคือเก่าครับช่องอ๋อง กลองเด้าครับผมยามแรงๆครับผม พักกันมาหาปลาขวัญครับใส่บ่วงพร้อมครับผม ไว ใส่บ่วงพร้อมใส่บ่วงแล้วสิหาปลาขวัญกับปลาครับ ทีมงานนักดนตรีระเบียบวาทะศิลป์ครับผม
มาลักปาก
ครับผมปลากำลัง ปลาทิศครับอาจารย์โอ๊ตอาจารย์วัดอาจารย์แซก อาจารย์โจ้เหมือนเดิมครับผมผู้ถ่าเอาปลา
เหมือนเดิมครับ ไปเสบียง
ไป
ไปเก็บไปเก็บไปเก็บ
ปฏิบัติงาน อู
ปฏิบัติอยู่พุ่น้ครับบ่แม่นธรรมดาครับผม
โอ้
เอาครับ
เฮ้ยได้หลายปานนี้ตัวนี้ผมคาใส่บ่วงมาโอ้ยมาแล้วครับผม
เฮ้ยอาจารย์โอ๊ตอาจารย์โอ๊ต อาจารย์โอ๊ตมาแล้วครับ
เอา
โอ
ผม้
มันมีป่าตัวนี้
ฟางเอาฟาง
จับขึ้นจับไปเลย
จับไม่ออกมาจับไปเลย
โอ้ย
จับบ่เป็น
โอตี
เอาฟางพวกคู่เนี่ยเด้อเอาฟางพวกคู่เนี่ย
จับบ่เป็นครับยามันปักมือ
คือดีแท้
เอาฟางพวกคู่เนี่ยครับ
ฟังโป๊กบอกปลา
ที่โดด
โอ้ครับผม
อันนี้ของอาจารย์โอ๊ตฝีมืออาจารย์โอ๊ต
ปาดปลาขวัญก็มี
ฝีมืออาจารย์โอ๊ต
เบิ่งฝีมืออาจารย์วัด
โอ้ดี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 
โปรดักชั่นนะครับ
ครับผมนี่
จานพับไม
ปากวัดเต็มโอ
่
เอาอาจารย์ครับ
้ย
เอาปลามา
เอาปิดปากไว้ด้วย
โอ้ครับผม โอ้ผลงานผมเผลอแป๊บเดียวครับโอ้เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ผลงานโอ้อะไรเนี่ยอาจารย์อ๋องอาจารย์อ๋อง
ยังครับนั่น
วัดเอาให้นะครับนี่ตัวนี้ครับครับผมนะครับ
นี่ยังล่ะ
มาอีกแล้วครับโอ้เอา
นี่ปลาครับปลาครับครับนี่นะครับครับ
ปลานิ่นมาแต่ใส่ปลาขวัญไหมครับเบิ่งครับ
ก็ต้องว่าแต่ซะดิ
ว้ายมันไม่หน่อยตมอยู่ในขี้ตมไหม
อีคือแปลกแท้บัดนี้พี่น้อง
หาปลาคอไหม ผมต้องหาปลาคอตัวนี้ให้ได้
อันนี้เป็นทงนาด้วยครับทงนาโลนๆเลยแต่ว่าปลานิ่นมาแต่ใส่มันออกสาเขาเจ้าได้นี่
มาปวดมาปวดเนี่ย เอาไหม
นั่น
ตรงลาเพิ่งจะเพศมาด้วยเลยนะครับพี่เด้อ
ครับ
จะแย่งมาผิดเด้อ สภาพอะไรมันเจ๋งมีตัวเดียวนึง
โอ้ครับผม
เฮ็ดตู้อยู่นี่เห็นบ่นี่
ดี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  สีมันซ้ำใดได้พ่อสีไปครับอาจารย์โจ
นี่อะไรวิถีชีวิตชาวบ้าน ได้เครื่องคุแล้วครับ
โอ
ประมาณ
้ย
20นี่ละ
เอาแม่นี่
ฝีมือฝีมือ
ได้
เรียบร้อยไป
เรียบร้อยไป
อ๋อน้อยๆแล้ว
อีกไปอีกแล้วครับมาอีกแล้ว
อันนี้ฝีมือจานโอ๊ตโอ้มาโตใหญ่แท้ฝีมือจานโอ๊ต
โอ้ ยใส่
โอ้ปวดหลัง
ครับผม
โอ้ยปลาสลิด
โอ
โอ้ปลาสลิด้
ผมปวดหลัง
ย
โมเมนต์ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
ปลาสลิดใหญ่ครับ
ธรรมดานะครับสีเต็มคุแล้วล่ะ
ตัวทั่วฝ่ามือนี่ไหม
ว่าสิบ่ลงเด่น
มาอีกแล้วอาจารย์วัดโอ้ย
ผมมาสีลงที่แรกกระเทือนนะครับเจ้าลงแล้วก็เอ้า
โอ้ย
เปียกหลายคนเลย
มาลงเลย
ยำตัวได้ยังดี
เขาลงยืนเงียบๆกันว่าครับมันอะไรกันนะ
ใส่บ่วงหนูครับเมื่อกี้นี่ ใส่บ่วงหนูเห็นพุ่นใส่อยู่
กลัววะ
บ่ได้ถ่าย ใส่ผู้เดียวก็เลยบ่มีผู้จับกล้องให้ครับ ป๋าหา ฟังพี่เพิ่นหาปลาขวัญ
นี่ไง
โอ้ยตอนที่แรกเขาเจ้าสิบ่ได้หลายปลาโทบ่นี่
ผู้ใดจะได้อยู่หันมุ้ยตอนนี้มีคนลงอยู่
โอ้บ่ท่านมีผู้ลงบ่มองนี่
โอ้ไม่น่าเชื่อว่าเราจะได้เยอะวันนี้
อันนี้เขา อยู่หลัง ลานมุนมังครับลานนะครับหมองลานมุนมัง
คนน้อยมันเข้มโมเมนต์ตัวนี้
อันนี้เขา พ่อเอะเขาพ่อเปียครับผม เป็นเกี่ยวท่านในเลี้ยว
โอ้ยอยากมากัดมันอยู่ในขี้ตุ่มเด้อเจ้าตอนขี้ตุ่มมันอยู่ในขี้ตุ่ม
เขางามงามแต่ว่าหกลม ออก
น้ำไหมน้ำ
ได้อีกแล้วบ่
เห็นบ่ มันอยู่ในขี้ตุ่มอ่ะ
โอ้ฝีมือฝีมือ คัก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  ไฟถือคู่กับปู้คือคักขนาด
วิ ถีชีวิตลูกชาวนา
วิถีชีวิตลูกชาวนา
ลูกอีสาน
ครับ
ไปไสกับว่าตายบ่อดตาย้
โอ
นี่แหละครับคือวิถีชีวิตลูกอีสาน
ดีหลายดีหลาย ครับผม
ครับผม อีสาน 100%
อีสาน 100% ทางพุ่นผัดแม่นขนเข่าว่าทางพุ่น
แล้ว
ครับผม
อาจารย์โอ๊ตหมันอีกแล้วคร
ทางพุ่นแม่นขนัเข่าครับ
บ
ขนขึ้นไปไว้สงไอ้แฟงบ่ขนเข่าบรรยากาศในเมืองแรงครับ
จัดไป
ทางพุ่นขนเข่า ทางพี่เป็นแม่นรถเกี่ยวครับ บรรยากาศในเมืองแรง สุดยอดสุดยอด จานวัดเราเป็นเท้าเงาะต่อ หวน
ถอดคาบแล้วที
ถอดคาบแล้ว
นี่แหละครับสวรรค์บ้านนาครับผม
สวรรค์บ้านนาครับอู้ป่าปลานินมาแต่ใสขึ้นแน่นอนแถวะ
สวรรค์บ้านนาความสุขแบบ บ้านๆ
ทางไหนสีหลายได้ผมว่า
พูดอะ อาจารย์เอื้องพูดอาจารย์เอื้องมาแล้วครับ
พูดแม่อาจารย์โจ้ พุ่นอยู่ใต้อันนั้นสีหลาย
นั่นบ่
ครับน้ำใต้พูดเพราะว่ามันมีเข่าเนาะลมอยู่ครับ
แมน เว้ ครับผม ปึ๊บ
โอ
โอ้ยนี่แหละมือสนุกเกอร์ที่แม่นทั้งสิ้นล่ะ
้ย
ว่ามันเป็นมือสนุก
<laughs>
มือสนุกเกอร์แล้วบาด
โยนยังกับแม่นวันนั้นตัว
เป็นมือสนุกเกอร์แล้ว
โอ้ย
แม่นสิมีพรสวรรค์ในโต
เรียบร้อยโอ้ยไปพูดแล้ว
ปลาคอได้บ่ครับปลาคอ
ปลาควาท่านไหนมีอยู่ครับ
เห็นอยูนบ่ครับบ่ได้อันเดี๋ยวโอ๊ตดึกเอาขึ้นเลย
เห็นอยู่ตัวซ้ำแข้งคนละ
ไปแล้วไปแล้ว
เออนั่นละ
เอื้อนจานเอื้องด้วยนะอ๋อง
นั่นดิ
จานเอื้องครับ
โอ้ใช่ล่ะใช้ตัวปลา
ฟ้าจานโอดขึ้นหมันแต่ครับ
อุ้ย
ผมปวดหลังแล้วล่ะผม
มีอีกบ่มีอีกบ่โอดโอดโอดบ่มันมีอยู่ในสวิงอ่ะ
อาจารย์อึ้งมือเบียดครับกำลังลงมาพุ่นทั้งพุ่น
มีครับมีครับมีแม่นเบิดแล้วนี่
พุ่นย่างมาแล้วพุ่นพุ่นสิมาหาป่าว่าซั่น
กูได้ว่าเราบอลเยอะน่ะ
โอ้ยโอดบานอีกแล้วครับ
อาจารย์โอดหมันขนาดเลย
ไอ้วัด
ใช่
ว่า อาจารย์โอดหมันขนาด2ตัวครับ
โอ้คือฝีมือเหรอวะ
ปลานิลและปลาหมอ
ไปจัดไป
โอ้ยได้คู่หนึ่ง
อาจารย์โอด
มันอะไรวะเนี่ยบอลเยอะน่ะ
ว่าสิป่นซื่อๆบ่แม่นตัวนี้
บ่แล้วครับ
โอ
จะได้กินได้เบิดสำนักงานเบิดลั
นั่นๆบอลเยอะนั่นๆ
้ยมันสิกินได้บ่สำนักงาน
กษณะ
อู้เหรอครับ
อุแล้วเนาะป๋าเนาะ
ว่าสิป่นน้อยๆมันเข้มบ่แม่นตัวนี้
ผมเดินหาผักขะแยงไม่มีไหมป๋า
มองนั่นละไอ้วัดมองนั่นละมองนั่นละ ทั้งหน้าเจ้าละ
โอ้ยย้อนก็บ่ถือกหูบ่มีบ่ผักกะยัง
โอ้ย บ่มีเลย
พี่ละมาพี่สอนนะพี่ละ
แต่เขาจะย่างไปเบิ่งอีก
ทั้งหน้าเจ้าน่ะ
พี่มาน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 ี่
ใช้
มานี่มานี่
ทั้งพี่บ่
ทั้งหน้าเจ้าละ
นี่มาสอนนี
อยู่นี่มา
โอ
่
สอนนี่มาสอนนี่มานี่ละ
้ป่า
นี
โอ๊ตเอ้ยอยู่ดากนี่โอ๊ต่
อยู่พี่บ่
เอาบักหอยมาลูก แซก บักหอย
ป่าอยู่นี่เดียวนี่ป่าอยู่นี่นี่สอนเลยนี่นี่สอนเลยเดียว
เห็นบ่ลูก
ใช้
นี่เลยนี่
เนี่ยต้มใส่กันก็อีปู
มันน่ะสอนเลยอยู่หม่องนี่นี่นี่
โอ้ย
กึก
วิถีชีวิต
เรียบร้อย
ลูกชาวนา
ต้ม
<laughs> เรียบร้อยต้มมาซั่น
<laughs> อย่างไรอด
ขี่ถมเข้าตาครับ
ถอดส่งมาจานเอื้อมาถอดส่งมา
<laughs>
เอามาได้บักหอยนั่นนั่นแซกบักหอยนะมานั่นบักหอยนั่น
ถอดส่งมา
งุ้มตั้งโดดเลยตัวที่สาม
<laughs> ตัวที่สามบ่
<laughs> งุ้มตั้งโดดคือพ่อคุณจะไปยังน้อยเด้แบบนี้
โอ้ เครื่องเป่า เครื่องเป่า
ต้องเป่า
เฮ้ย
โอ
ทำไม
นี่โอ้ยอยู่มาจะ
้ ย
อันนี้เครื่องเป่าเป็น เครื่องดนตรี ของ
โอ้ยเอา
คนอีสาน จะเป่าก็ได้จะดูดก็ได้เป็นเครื่องทั้งเป่าทั้งดูด
เป่าดูดก็ดัง
ดูดก็ได้ เป่าก็ดังดูดก็ดัง
โอ้ปีอีสาน
เป็นภูมิปัญญาของลูกอีสาน
ทั้งดูแทั้งดัง
ลูกชาวนานี่คือสวรรค์บ้านนา พระทรงออกมาที่นี่
สอนไปปล่อยได้เนี่ย
ตอนไปปล่อยจังได้
ปล่อยลงท้อง เนี่ยน้อยๆนึงไหมเนี่ยตะซิว
ป่ากะลอยมีอยู่บัดตอนนี้
เพิ่นมาขูด
ปลาคอมันบืนไปขึ้นไปซ้ายไงแล้ว
บ่ได้จักตัว
อาจารย์บ้านกระปูกระปู
ปูเจ้าตัวมันปลาสถิต
เอา
เอาไปโอ้ยเอามาหอยคือกระปู
เอาครับผม
เอาให้หมดเอาให้หมด
ปูก็มีครับ
มาหอยเอาอยู่บ่ครับมาหอย
เอา
เฮ็ดได้เฮ็ดได้บ่หอย
เอาหมดครับ
กวนเลยกวนเลย
หอยเชอรี่
เอาหมดครับผม
หอยเชอรี่บ่เนี่ยครับ
ไว้กินมื้อนึง
มาหอยอีหยังนี่ หอยเชอรี่ โอ้ยเปลือกห่างมัน
เพื่อนก็เอาพ่อกินเขากันพ่อแล้ว
พ่อนะ
โมแมนเด้อมาหอยนาตัวนี้
เครื่องคุ
มาหอยนาครับโอ้หอยเชอรี่
ตาม
โอ้ฝีมือฝีมือ
นี่แหละพ่อตายครับ
พอ
ลูกอีสานบ้านนา
ลูกอีสานบ้านนาเขาสุดยอด
เศร้า
ครับ
ระยองเห็ดปลาแดก
บักหอยบักหอยครับ
เนี่ยมาลอยเนี่ยโอ้ย เอาปิดท้ายครับ
ปิดท้ายครับผมปลายังนั่นจัดแซก
แกนแซก
ปลานินเล็ก
โ
โอ้ผมไม่ได้ไปตกปลาเลยครับเมื่อนี้ มาหาปลาคอน สอนหัวว่าทางนั้น <laughs> มื้อเอิ้นเศร้ารุ่นหนูอีกครับผม
โอน
หนูก็ใส่เป็นไม้ขาวๆไว้โอ้ยหนูคั่วครับอยู่หัน
พอแรงแล้วพอแรงแล้ว
เมื่อแม่ข้าเจ้ามาสั่นตอกกันละบุผมว่ามันเป็น
เอากิน
คันมันต้องเขามาสั่นตอกแล้วมั้งครับแต่ว่าก็ต้องลองเบิ่งมืออื่นเศร้า บรรยากาศโอ้
ไปพ่น
รู้เขาเอารถเกี่ยวเขาอยากลงแล้ว เอาเดียวเอาหมดเลยบ่
เอามาโลด
ย่างย่าง
รถเกี่ยวลงได้บ่ซ้ำนี่
ย่างย่าง
หัวใส่กันเนาะ
ย่างย่างบัดนี้
เบิ่งนะครับเลยเครื่องคูบ่หน่อยบ่หลาย
เบิ่งผลงานครับผม
บ่หน่อยบ่หลายคร
โอั้ยได้คู่หนึ่งโอ้เครื่องคู่
บ
เกือบโบกอยู่เสร็จแล้วเรียนไป
ไป อีบ้า
ปลาก่อน
โอ้มือนี่ปลาลงมือเองครับโอ้สุดยอดสุดยอด
หัวหน้าผู้นำทีมงาน
ย่าง ย่าง
หัวหน้าผู้นำทีมงานป๋าสถิต
หัวหน้าผู้นำทีมงานครับผมอาจารย์สถิตบุญจันทร์ แห่งอีสานใต้ครับอุบลราชธานี
ไปออกก่อน
เอาคู่งมเบาอยู่นี่แม่
เสียเก่งปลาก็เป็น
มือนี่ค่ำแล้วเอาซ้ำนี่บ่อาจารย์โจ้
เอาซ้ำนี่ครับ
เอาสำนีก่อนละสำนีก่อน
เอาซ้ำนี่
นี่
เขาจะมาเอาไม้อีก
ครับ
เขาเอาพอกินแบบพอเพียงครับ
นี่ปลาอยู่นี่อยู่นี่
ป่าอยู่นี่ว่าสั่นครับ
เขากินแบบพอเพียง
ย่างมา นั่นละมองน้ำใสๆนี่ละปลา
บักหอยต้นปลา
นั่นละงุ้มงุ้มตะวัน
คือ
ใส่
คือโอ้ยมือใหญ่เป็นตะงุ้มดีเนาะ ไหนวะ
ตัวผู้เฒ่าตบปากมันสิมาได้ปะ
ตัวกันแล้ว บอกว่า
ตัวปากคนกูน่าจะบอกเฮ้ยมึงจะพาไปมาดิ
ตัวกันแล้ว
มันมาแม่นมึงเห็นปลาตัวเลยมึงจะพาไปมานี่ลบมาอยู่นี่
ตัวกันแล้ว
โอ้ย
ตบปากอีกแล้ว
โอ้ยมันคือแอบบ่ดีเถอะวะ
โอ้ครับผมเอามื้อนี้คำเป็นไงปลา
ไป
เป็นอะไร
สนุกครับหลังจากซ้อมเสร็จแล้วก็โอ้
โอ้หลังจากซ้อมเสร็จเนาะปลา
มีความสุขมาก
อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วด้วยครับเด้อ EP นี่
มีความสุขมาก
EP อะไรครับนี่
ขอบคุณครับ
EP อะไรนี่
EP ที่3ครับเท่าไหร่นะ
EP ที่ 3ครับซ้อมดนตรีครับผม
ๆ เป็นกำลังใจเป็นกำลังใจให้
เป็นกำลังใจให้
อาจารย์นักดนตรี
ครับ มวนกันเฮฮาครับผมจังสี่แล้วครับ
น้อยประสบการณ์
บรรยากาศเมื่อแรง นั่งดนตรีระเบียบวาทะศิลป์เพิ่นกะ
เห็นว่าตัวปลาร้อยองลงเองเลียงอยู่
เอาปลาซิวเนาะตัวน้อยเนาะ
โอ้ยบัดยางมากอะไรจะงุ่มมาถึงมือกับมือบักใหญ่หนึ่ง
เอาไว้ซ้ำนี่เนาะครับเนาะโอกาสหน้า
โอ
มือมีโอกาสดีๆสิไทย
้ ปากตีว่าหันปากตีว่าหัน
ลงให้เบิ่งใหม่ครับอ้าวสวัสดีครับค่ำแล้ว
อาจารย์สุดที่รัก